ชายาริมทาง บทที่เจ็ดสิบเก้า ท่านอู่ซี ท่านไม่ได้รับปากกับท่านอ๋องว่าจะกลับไปทำงานแล้วหรือ ฮวาเฉินยืนขมวดคิ้วถามอีกฝ่ายเสียงแข็ง นี่ยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลย แล้วทำไมเขาต้องขนหนังสือเข้ามามากมายเช่นนี้ด้วย พระชายาพะยะค่ะ กระหม่อมกลับไปทำงานแล้วจริงๆพะยะค่ะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรที่จะต้องพูดคุยกับคนอื่นมากนัก แล้วกระหม่อมก็ต้องเขียนรายงานที่กระหม่อมไม่ได้ทำของวันที่ผ่านมาด้วย ก็เลยนำมาทำที่นี่พะยะค่ะ เขายกหนังสือจำนวนมากในมือขึ้นมาวางให้อีกฝ่ายดู เมื่อเช้ากระหม่อมก็ไปประชุมขุนนางด้วยนะพะยะค่ะ แล้วเรื่องที่กระหม่อมมาที่นี่ ท่านอ๋องก็อนุญาตแล้วจริงๆนะพะยะค่ะ อู่ซียิ้มเก้อเก้อ วันก่อนเหมือนเขาจะหลอกพระชายาไปครั้งหนึ่ง นางจะยอมเชื่อเขาหรือไม่นะ ถ้าท่านพูดไม่จริงอีกแล้วก็ ข้าจะไม่เข้าข้างท่านอีกแล้วนะ นางขู่อีกฝ่ายด้วยอารมณ์โกรธเคือง พะยะค่ะ กระหม่อมจะไม่หนีอีกแล้วพะยะค่ะ ชายหนุ่มถอนหายใจ พร้อมกับวางหนังสือและม้วนกระดาษที่ถือมาทั้งหมดลงบนโต๊ะ กระหม่อมมีงานต้องทำอีกมากเลยพะยะค่ะ โอซีทำหน้าเศร้าเพื่อเรียกร้องความเห็นใจ สมควรแล้ว ซูเหรินมองคนตรงหน้าอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะหลุบตาลงเพื่ออ่านหนังสือในมือต่อ เจ้าคนไร้ความรับผิดชอบ แม้หานเจียจะตรวจคนไข้อยู่ แต่ก็ยังแอบฟังสิ่งที่คนด้านในคุยกัน และวิจารณ์อีกฝ่ายในใจ หากท่านไม่หนีแต่แรก เรื่องก็คงไม่เป็นเช่นนี้หรอก ฮวาเฉินยังรู้สึกว่า อบรมเขาไม่เพียงพอ วันก่อนเขาถึงกับหลอกนางเชียวนะ ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ พระชายาเพคะ ซูเหรินกับเซียงเซียวร้องเสียงดัง เมื่อเห็นว่าจู่ๆคนตรงหน้าก็ทรุดตัวลงไปที่พื้น ซูเหรินรีบวางหนังสือที่อ่านในมือลง แล้วเข้าไปช่วยพยุงพระชายา โดยมีสาวใช้ช่วยอยู่ข้างๆ ท่านน้าสะใภ้ อู่ซีก็ตกใจไม่แพ้กัน รีบเข้ามาช่วยพยุงอีกฝ่าย ให้ไปนั่งบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด เป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะพระชายา ไม่ ไม่เป็นอะไร ฮวาเฉินหลับตา แล้วก็โบกมือห้าม เมื่อครู่ จู่ๆก็รู้สึกเวียนหัวหน้ามืดขึ้นมาเสียอย่างนั้น เกิดอะไรขึ้น หานเจียที่ล่อฟังอยู่ ทิ้งคนไข้ของตัวเอง เข้ามาดูด้านในทันที แม้กระทั่งเสี่ยวอี้กับหมออีกคน ก็ยังแอบชะโงกหน้ามามองดูสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่มีอะไร ข้าแค่เวียนหัวนิดหน่อยเท่านั้น ดูเหมือนวันนี้จะตื่นเช้าเกินไป ฮาวาเฉินได้นั่งพัก ก็รู้สึกดีขึ้นมาก และพยายามควบคุมลมหายใจให้เป็นปกติ ไม่เป็นอะไรจริงๆหรือเพคะ ซูเหรินถามด้วยความกังวล ให้ ให้หมอตู้ตรวจดูก่อนไหมเพคะ นั่นสิพะยะค่ะ หานเจีย เจ้ารีบเข้ามาตรวจพระชายาเร็วเข้า เจ้าเชี่ยวชาญด้านโรคสตรีไม่ใช่หรือ อู่ซีเร่งคุณชายตู้ให้เข้ามาตรวจดูอาการของฮาวาเฉิน โรคสตรี เอะอะก็โรคสตรี จะเอาเรื่องนี้มาล้อเลียนข้าอีกนานหรือไม่ โรคสตรีที่ข้าเชี่ยวชาญไม่ได้หมายความว่าแบบนี้เสียหน่อย เจ้าก็ตรวจได้ไม่ใช่หรือ ทำไมไม่ทำเล่า หานเจียโต้ตอบกับอู่ซีกลับ ข้าก็แค่พอจะมีความรู้ ตอนนี้กลับเป็นขุนนางแล้วด้วย เจ้านั่นหละมานี่ ข้าไม่เป็นอะไรหรอก ตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วจริงๆ ฮาวาเฉินปฏิเสธ ไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อน ไม่ได้นะเพคะ ต้องตรวจเพคะ ซูเหรินสายหน้าห้าม ท่านหมอตู้ รีบเข้ามาตรวจพระชายาเร็วๆเข้าสิ นางเร่งอีกฝ่าย ก็ได้ก็ได้ คุณชายตู้ทำท่าทางเหมือนไม่อยากยุ่งด้วยอยู่พักหนึ่ง แต่ก็เข้ามาด้านในแต่โดยดี พระชายา กระหม่อมขออนุญาตพะยะค่ะ แล้วเอื้อมมือไปด้านหน้า เพื่อที่จะวัดชีพจรของพระชายา เป็นอย่างไรท่านหมอตู้ ซูเหรินถามด้วยความเป็นห่วง นั่นสิหานเจีย มีอะไรก็รีบๆพูดมาเร็วๆเข้า ต้องกินยาเทียบไหน ข้าจะได้วิ่งไปเอามาให้ อู่ซีถามอย่างร้อนรน เกิดท่านอ๋องรู้ว่าพระชายาหน้ามืด เพราะกำลังยืนว่าเขาอยู่ เขาต้องโดนห้ามไม่ให้มาที่นี่เป็นแน่ <laughs> คุณชายตู้ปล่อยมือออกจากข้อมือของพระชายาสาว แล้วก็หัวเราะขึ้นมา สร้างความแปลกใจให้คนรอบข้าง ทุกคนต่างก็รอว่าเขาจะพูดอะไรต่อ ยินดีด้วยพะยะค่ะ พระชายาทรงตั้งครรภ์แล้วพะยะค่ะ <laughs> เขาหัวเราะเบาๆ เหมือนคนขาดสติ ได้เป็นคนแรกที่รู้ว่ากำลังจะมีเด็กเกิดมากับคนใหญ่คนโตแบบนี้ ช่างรู้สึกดีพิลึก จริงหรือ กระหม่อมยินดีด้วยพะยะค่ะ อู่ซีได้สติก่อน ท่านนะ ไม่สิ ท่านอ๋องกำลังจะมีบุตรแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กคนนี้จะว่าไปก็กลายเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเขา ที่มีอายุน้อยที่สุดเลยทีเดียว หม่อมฉันยินดีด้วยเพคะ ซูเหรินเอ่ยแสดงความยินดี หม่อมฉันก็ยินดีด้วยเพคะ เซียงเซียวก็ดีใจเช่นกัน ข้ากำลังตั้งครรภ์อย่างนั้นหรือ ฮาวาเฉินลูบท้องของตัวเอง นางไม่รู้มาก่อนเลย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ตั้งแต่เมื่อไหร่ กระหม่อมก็ไม่ทราบพะยะค่ะ แต่ตอนนี้อายุครรภ์น่าจะประมาณหนึ่งเดือน พอดิบพอดีพะยะค่ะ คุณชายตู้คาดเดาตามความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมา อายุครรภ์ราวๆหนึ่งเดือน จะมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดได้ง่าย ตรงตามตำราทีเดียว ถัดจากนี้ขอให้พระชายาดูแลตัวเองให้ดี อย่ายกของหนัก หรือทำอะไรไม่ระวัง ดื่มยาบำรุงตามเทียบยา แล้วก็ระมัดระวังเรื่องอาหาร เด็กในครรภ์ก็จะปลอดภัยดีพะยะค่ะ เรื่องเทียบยาและรายชื่ออาหารต้องห้าม เดี๋ยวกระหม่อมขอตัวไปเขียนให้ก่อนนะพะยะค่ะ เขาแสดงท่าทางผู้ทรงภูมิขึ้นมาอย่างกระทันหัน เดินกลับไปตรวจคนไข้ที่ทิ้งมาเมื่อครู่ต่อ ก่อนจะเริ่มลงมือเขียนรายการอาหารและเทียบยาสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์ พระชายาเพคะ หม่อมฉันยินดีด้วยจริงๆนะเพคะ ซูเหรินเอ่ยออกมาอีกครั้ง นางดีใจจนแทบจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่ดูเหมือนพระชายาจะไม่ค่อยแสดงอารมณ์ออกมาเท่าไหร่เลย พระชายาไม่ดีใจหรือเพคะ ดีใจ ดีใจสิ ข้ามีความสุขมากจริงๆ ฮาวาเฉินพูด แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความดีใจ นางกำลังจะมีลูกแล้ว ลูกที่นางเฝ้ารอ พระชายา ผ้าเช็ดหน้าเพคะ เซียงเซียวยื่นผ้าสะอาดให้พระชายา เย็นนี้ในจวนต้องคึกคักแน่ๆ พระชายาจะให้ใครไปแจ้งข่าวแก่ท่านอ๋องทราบหรือไม่พะยะค่ะ อู่ซีถามยิ้มยิ้ม ท่านอ๋องต้องดีใจจนตัวลอยแน่ๆ จริงสิ ฮาวาเฉินพยักหน้าเห็นด้วย ทำไมตอนนี้นางคิดไม่ออกเลยสักนิด เดี๋ยวก่อน ยังไม่ต้องให้ใครไป ทำไมหรือเพคะ ซูเหรินถามกลับ ด้วยความสงสัย เรื่องน่ายินดีแบบนี้ ให้ผิงอ๋องทราบเลยไม่ดีกว่าหรือ ข้าอยากจะเป็นคนบอกท่านอ๋องเอง พวกเจ้าห้ามใครพูดเด็ดขาด เข้าใจไหม ฮาวาเฉินทำหน้าเอียงอาย เรื่องนี้นางอยากจะเป็นคนบอกเขาด้วยตัวเอง เข้าใจแล้วเพคะ เข้าใจแล้วพะยะค่ะ ต่างคนต่างก็รับคำยิ้มยิ้ม ที่แท้พระชายาอยากบอกข่าวดีนี้ด้วยตัวเองนี่เอง เทียบยาได้แล้วพะยะค่ะ ท่านหมอตู้ที่หายตัวไปนานกลับเข้ามาพร้อมม้วนกระดาษยาวยืด หานเจีย เจ้าเขียนอะไรมา เสียเยอะแยะไปหมด ทำแบบนี้ไม่สู้ไปเขียนหนังสือมาไม่ดีกว่าหรือ อู่ซีล้อเลียนม้วนกระดาษของอีกฝ่าย เมื่อส่งม้วนกระดาษให้คนตรงหน้าแล้ว คุณชายตู้ก็หันมาหัวเราะเยาะอู่ซี ไม่เอาน่า ผู้ชายขี้อิจฉา มันดูไม่งามหรอกนะ เขาพูดจีบปากจีบคอ ข้าก็แค่โชคดี ได้ประกาศเรื่องดีๆ ของพระชายาเท่านั้นเอง เอาล่ะเอาล่ะทุกคน พอได้แล้ว ฮาวาเฉินห้ามทัพด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ท่านอู่ซี ท่านกลับมานั่งเขียนรายงานต่อ ส่วนท่านหมอตู้ ท่านก็กลับไปตรวจคนไข้ต่อเถอะ พะยะค่ะ ชายหนุ่มทั้งสอง รับคำแต่โดยดี ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายไปทำงานของตัวเอง ท่านตงซู ท่านหม่าเต๋อ วันนี้ท่านอ๋องมีแขกหรือ เมื่อกลับมาถึงจวน แทนที่จะได้บอกข่าวดีกับสามี กลับกลายเป็นว่านางเข้าไปหาเขาในห้องทำงานไม่ได้เสียอย่างนั้น พะยะค่ะ ตงซูพยักหน้ารับ แต่เมื่อเห็นท่าทีของพระชายา เหมือนมีเรื่องอยากจะพูด เขาก็รีบถาม พระชายา มีเรื่องสำคัญจะบอกท่านอ๋องหรือพะยะค่ะ จะว่าสำคัญก็สำคัญอยู่นะ ฮาวาเฉินทำท่าครุ่นคิด เขาพอจะออกมาคุยกับนางสักครู่ได้ไหมนะ พระชายาเพคะ ไปรอที่ห้องรับรองก่อนดีหรือไม่เพคะ เซียงเซียวมีท่าทางกังวลตลอดเวลา ตั้งแต่พอรู้ข่าว นางก็รู้สึกเหมือนจู่ๆ ภาระอันใหญ่หลวงกำลังจะตามมา แค่ตอนนี้ต้องระวังไม่ให้พระชายาเป็นลม จนล้มลงอีกก็รู้สึกกังวลมากแล้ว แต่ว่าข้าอยากบอกท่านอ๋องก่อนนี่ ท่านตงซู พอจะให้ข้าได้คุยกับท่านอ๋องสักครู่ได้ไหม ถ้าพระชายามีเรื่องสำคัญ บอกกระหม่อมเอาไว้ก่อนก็ได้พะยะค่ะ ถ้าเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เขาถึงจะยอมเสียมารยาทเข้าไปบอก ถ้าไม่ใช่ก็คงต้องเกลี้ยกล่อมให้พระชายาไปรอที่ห้องรับรองเหมือนที่เซียงเซียวพูดนั่นล่ะ แต่ข้าอยากบอกด้วยตัวเองมากกว่า ยังไม่ทันที่ฮาวาเฉินจะพูดจบ ประตูห้องทำงานก็เปิดออก ผู้ที่เดินออกมาเป็นหนึ่งในคนที่หยินเยี่ยเคยพานางไปรู้จักในงานเลี้ยงครั้งก่อน อ้า คารวะพระชายาพะยะค่ะ ใต้เท้าผู้นั้นก้มศีรษะทักทายฮาวาเฉิน ไม่ต้องมากพิธีไป ฮาวาเฉินยิ้มแย้มทักทายอีกฝ่าย และถามด้วยความคาดหวัง ท่านจะกลับแล้วหรือ ยัง ยังพะยะค่ะ ตายล่ะ ดูเหมือนเขาจะมารบกวนเวลาของท่านอ๋องที่ควรจะเป็นของพระชายาหรือไม่นะ พอดีว่า เออ เดี๋ยวพวกข้าจะไปหาหนังสือในห้องหนังสือ เพื่อนำมาใช้อ้างอิง เรื่องงานน่ะ เจ้ามีอะไรหรือ หยินเยี่ยถามกลับด้วยใบหน้าราบเรียบ ตามแบบฉบับที่ใช้เวลาทำงาน พอดีว่าข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับท่าน พระชายาสาวเอ่ยปากบอก สำคัญหรือไม่ เขาถามกลับ จะว่าสำคัญก็สำคัญอยู่ หัวใจของฮาวาเฉินเต้นแรง นางควรจะรีบบอกเขาตอนนี้เลย ข้า รอได้หรือไม่ ข้าตั้งครรภ์แล้ว ทั้งหยินเยี่ยและฮาวาเฉินต่างก็นิ่งไป พระชายาสาวได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังยิ่งกว่าเดิม ตอนนี้เขานิ่งเงียบไป เมื่อครู่นี้เขาได้ยินที่นางพูดหรือไม่ ข้าคิดว่ารอได้ ท่านก็ได้ยินแล้วใช่ไหม นางถามเพื่อความแน่ใจ เจ้าบอกว่า เจ้าตั้งครรภ์แล้วอย่างนั้นหรือ รอยยิ้มของหยินเยี่ยค่อยๆกว้างขึ้น เขาทำหน้าสงบนิ่ง ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ใช่ ข้าตั้งครรภ์แล้ว วันนี้ท่านหมอตู้ตรวจ และยืนยันว่าข้าตั้งครรภ์มาหนึ่งเดือนแล้ว ฮาวาเฉินพูดด้วยน้ำเสียงเหมือนจะร้องไห้ จริงหรือ ดี ดีเหลือเกิน หยินเยี่ยเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นไหว และพยายามควบคุมลมหายใจของตัวเอง ท่านอ๋อง พระชายา กระหม่อมยินดีด้วยพะยะค่ะ หม่าเต๋อเป็นคนแรกที่คุกเข่าลงบนพื้น ตามมาด้วยตงซูและเซียงเซียว กระหม่อมยินดีด้วยพะยะค่ะ หม่อมฉันยินดีด้วยเพคะ พระชายาบอกกับท่านอ๋องแล้ว ทีนี้นางก็จะได้เอาไปบอกคนอื่นๆได้สักที นางคันปากจะแย่แล้ว <laughs> เจ้าตั้งครรภ์แล้ว ดีจริงๆ หยินเยี่ยหัวเราะเสียงดัง ข้าก็ดีใจมากเช่นเดียวกัน ฮาวาเฉินหัวเราะไปด้วยน้ำตาไหลไปด้วย นางดีใจมากจริงๆ ไม่นึกว่าจะเร็วเช่นนี้ หยินเยี่ย ข้าตั้งครรภ์แล้ว นางเรียกชื่อสามี ทั้งยังเข้าไปซุกตัว กอดอย่างไม่ปิดบัง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง เรื่องดีๆแบบนี้ ไม่ต้องร้องไห้ไป ท่านอ๋องลูบศีรษะ ลูบหลังปลอบใจพระชายา โดยไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างสักนิด กระหม่อมยินดีด้วยเช่นกันพะยะค่ะ ขุนนางที่อยู่ด้วยกันมาเมื่อครู่ เอ่ยออกมาบ้าง วันนี้ได้มารับรู้เรื่องดีๆของอีกฝ่าย ช่างรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก แล้วนั่น ท่านอ๋องทั้งยิ้มกว้างและหัวเราะเสียงดัง เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เปิดหูเปิดตาดีแท้ อ่า ฮาวาเฉิน ฮาวาเฉิน เดี๋ยวข้าต้องทำงานก่อน เจ้าไปรอที่ห้องรับรองก่อนได้หรือไม่ เมื่ออีกฝ่ายทักขึ้น หยินเยี่ยถึงได้รู้ตัวว่าเมื่อครู่กำลังทำอะไรอยู่ ได้ได้ ท่านรีบๆมานะ ฮาวาเฉินใช้แขนเสื้อเช็ดน้ำตาของตัวเอง พยักหน้ารับรู้
เข้าใจแล้ว เซียงเซียว ดูแลนางให้ดีเล่า ตงซูไปตามพ่อบ้านกับลู่เหรินมา บอกพวกเขาด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
หยินเยี่ยสั่งการคนรอบๆ รีบทำงานให้เสร็จ แล้วจะได้ไปอยู่กับนาง
พะยะค่ะ
เพคะ คนทั้งสองรับคำ
เดี๋ยวท่านอ๋องหาหนังสือและสรุปเนื้อหากันเรียบร้อยแล้ว กระหม่อมจะนำกลับไปเขียนรายงานให้เองนะพะยะค่ะ
ขุนนางที่อยู่ด้วยกันยิ้มแป้น วันนี้ท่านอ๋องคงไม่มีสมาธิทำงานแล้วกระมัง
ถ้าได้แบบนั้นก็จะดีมาก ขอบใจจริงๆ
หยินเยี่ยยิ้มแย้มไม่หยุด ตอนนี้เขาหุบยิ้มไม่ได้เลย อา เขากำลังจะมีลูกแล้ว
กระหม่อมขอตัวพะยะค่ะ ขอแสดงความยินดีอีกครั้งพะยะค่ะ ขอบคุณมาก เดินทางกลับดีๆ
หยินเยี่ยยิ้มแย้มบอกลาอีกฝ่าย เมื่อครู่ ขณะที่กำลังทำงานอยู่ ก็พยายามจะเก็บรอยยิ้มหลายครั้ง แต่ก็ทำไม่ได้เลย ดีใจเหลือเกิน เขากำลังจะมีลูกกับนาง รีบไปหาฮาวาเฉินดีกว่า แต่ยังไม่ทันจะได้ก้าวเดิน กลับไปยังห้องรับรอง บ่าวในจวนผู้หนึ่ง ก็วิ่งสวนมาจากทางหน้าประตูจวน
ท่านอ๋องพะยะค่ะ มีคนจากตระกูลตู้มาขอพบพะยะค่ะ มีเรื่องอะไรหรือ
หยินเยี่ยนึกอยากจะแสดงสีหน้าไม่พอใจ แต่ก็ทำไม่ได้ สิ่งที่อีกฝ่ายเห็น คือเขากำลังถามกลับด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเท่านั้น
มีคนจากจวนตระกูลตู้นำสิ่งของมามอบให้พะยะค่ะ เขาบอกว่าเป็นตัวแทนจากใต้เท้าและฮูหยินตระกูลตู้มาแสดงความยินดีกับท่านอ๋องและพระชายาพะยะค่ะ
บ่าวรับใช้รายงาน
ให้เขาเข้ามาได้พะยะค่ะ
เมื่อบ่าวชายเดินกลับไปไม่นาน ก็กลับมาพร้อมกับคนที่ถูกกล่าวถึงเมื่อครู่
ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องและพระชายาพะยะค่ะ สิ่งนี้เป็นตำราแพทย์และยาบำรุงครรภ์จากนายท่านและฮูหยินพะยะค่ะ
ผู้ที่มาก้มหน้าและยื่นกล่องไม้ใส่ของกำนัลที่นำมาด้วยให้ เมื่อครู่ตอนที่คุณชายใหญ่กลับไปที่จวน ก็แจ้งข่าวเรื่องที่พระชายาในผิงอ๋องกำลังตั้งครรภ์ให้แก่นายท่านและฮูหยินทราบ คนทั้งสองก็รีบสั่งให้เขานำตำราแพทย์เกี่ยวกับผู้หญิงตั้งครรภ์มาให้อีกฝ่ายพร้อมกับสมุนไพรทันที ป่านนี้คงกำลังคุยกันเรื่องในตอนที่คุณชายใหญ่ได้ตรวจอาการของพระชายากันอย่างออกรสอยู่กระมัง
ฝากคำขอบคุณไปให้ทั้งสองคนด้วย
หยินเยี่ยกล่าวขอบคุณอีกฝ่าย พร้อมกับรอยยิ้ม
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องยิ้มกว้างเช่นนี้ ดูท่าทาง ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองตระกูล คงมีอยู่ไม่ใช่น้อย น่ายินดีจริงๆ
ท่านอ๋องพะยะค่ะ
เมื่อคนที่มากลับไปแล้ว บ่าวรับใช้ของจวนก็รั้งท่านอ๋องเอาไว้อีกครั้ง
มีเรื่องอะไร
มีอะไรอีก เขาอยากจะไปหาฮวาเฉินแล้วนะ
เมื่อครู่มีคนจากตระกูลจวงนำสิ่งของมามอบให้เช่นกันพะยะค่ะ ให้เขาเข้ามาได้
หยินเยี่ยอนุญาตอีกครั้ง ตอนนี้เริ่มรู้สึกหงุดหงิดแล้วจริงๆ
พะยะค่ะ
บ่าวชายรับคำ รับรู้ได้ถึงความไม่พอใจของท่านอ๋อง หวังว่าพอเขากลับไป นำคนของตระกูลจวงมาแล้ว จะไม่มีใครมาแสดงความยินดีอีกนะ
ขอแสดงความยินดีกับท่านอ๋องและพระชายาพะยะค่ะ นายท่านและฮูหยินให้กระหม่อมนำของสิ่งนี้มามอบให้พะยะค่ะ ฝากคำขอบคุณกลับไปให้ทั้งสองคนด้วย
หยินเยี่ยกล่าวขอบคุณอีกฝ่าย ด้วยใบหน้าราบเรียบ
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องไม่ได้มีท่าทีอะไรเป็นพิเศษ ดูท่าทางแผนการของฮูหยินจะไม่ค่อยได้ผลกระมัง ผู้มาส่งของก้มศีรษะลา และเดินกลับไปตามทางเดิม เมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรอีก หยินเยี่ยก็เรียกให้บ่าวชาย และสาวใช้ที่รออยู่แถวนั้น ยกเอาของแยกไว้ที่ห้องโถง เพื่อรอให้พ่อบ้านตรวจสอบก่อน ที่จะทำอะไรต่อ เขาตั้งใจจะกลับไปหาพระชายา ซึ่งรออยู่ที่ห้องรับรอง ทว่าก็ถูกขัดขึ้นมาอีกครั้ง
ท่านอ๋องพะยะค่ะ มีอะไร
หยินเยี่ยหรี่ตา มองบ่าวชาย ผู้มีหน้าที่เฝ้าประตูจวน ตอนนี้เขาหงุดหงิดมากแล้ว
หาก หากว่ามีคนมาขอแสดงความยินดีอีก จะให้ทำอย่างไรต่อหรือพะยะค่ะ
บ่าวชายถามขึ้น อย่างกล้าๆกลัวๆ แต่เขาก็ต้องถามไว้ก่อน หากพรุ่งนี้ท่านอ๋องไม่อยู่จวน และพระชายาไปโรงหมอ เขาจะได้ตัดสินใจได้
ให้พ่อบ้านเป็นคนจัดการทั้งหมด
หยินเยี่ยตอบกลับ ด้วยน้ำเสียงแฝงอารมณ์ขุ่นเคือง ให้เขากลับไปหาพระชายาได้แล้วหรือยัง
มีอะไรอีกหรือไม่ ไม่มีแล้วพะยะค่ะ กระหม่อมทราบแล้วพะยะค่ะ ไม่มีอะไรก็ไปได้แล้วพะยะค่ะ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ